สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ DEAW Channel ในคลิปนี้ครับผมจะมาบอกอ่าวิธีการ ดูแลรักษาต้นกิ่งพันธุ์นะครับทีนี้ว่าวิธีการดูแลรักษาจะดูแลรักษายังไง ในการที่เราจะใช้ กิ่งพันธุ์ ต้นกิ่งพันธุ์แบบนี้ครับผมในเป็นการที่จะใช้ในติดตายาง นะครับหลายท่านสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่า วิธีการดูแลรักษายังไงหลังจากที่เราติดแล้วตัดแล้วครั้งแรกครับผมต่อไปต้องทำยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับโอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูก่อนนะครับว่าต้นกิ่งพันธุ์นะครับเราจะควรจะใช้แบบไหนไอ้ตัวนี้นะครับ ในการตัวนี้ที่ที่เราปลูกครับท่านผู้ชม ปลูกตัวนี้นะครับในการที่เราปลูกมาปุ๊บเนี่ยครับครั้งแรกที่เราจะ ทำการใช้เป็น กิ่งพันธุ์ กิ่งพันธุ์แบบนี้ครับก็คืออายุของเขาก็คือต้องประมาณหนึ่งปีขึ้นไป นะครับถ้าหนึ่งปีนะครับท่านผู้ชม ในการที่เราจะใช้ จะใช้เนี่ยครับเราควรจะตัดสั้นเลย นะครับตัดสั้นแบบนี้ นะครับตัดสั้นแบบนี้แล้วก็จะใช้ยอดตรงนี้ครับผมนะตรงนี้ไปติดตา แล้วในกรณีที่ที่ที่เราจะใช้กิ่งพันธุ์แบบนี้ครับ ก็คือเราก่อนที่เราจะตัดนะครับเราต้องใส่ปุ๋ยก่อน นะครับใส่ปุ๋ยบำรุง ประมาณสัก ยี่สิบวันนะครับยี่สิบวันก่อนก่อนที่เราจะติดตาได้นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหนึ่งถ้าเราติดตา เปลือกตรงนี้ครับผมตาตรงนี้เวลาเรากรีดกรีดไปติดตานะครับผมตรงนี้ของเขาจะร่อนร่อนง่ายนะครับของเขาจะไม่เหนียวถ้าถ้ามันถ้ามันเหนียวนะครับเวลาเราไปติดนะครับผมจะทำให้ตายางมันตายได้เอ่อแล้วก็เอ่อท่านผู้ชมถามมานะครับว่าถ้าเราตัดไปครั้งแรกนะครับ แล้วครั้งต่อไปเราควรจะทำยังไงก็คือเราก็ปล่อยไว้ครับท่านผู้ชมก็คือเราตัดต่ำนะครับตัดต่ำก็คือจากพื้นดินขึ้นมานะครับขึ้นขึ้นมาประมาณสัก เมตรห้าสิบแต่ถ้าต้นตอที่มันใหญ่อยู่แล้วนะครับเราก็ประมาณสักห้าสิบเซนก็ได้นะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดู เนี่ยครับ ไอ้ตัวนี้คือ เนี่ยครับแบบนี้นะครับหลังจากที่เราตัด ยอดของเขานะครับตัดกิ่งเขาไปแล้วนะครับเราก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับ เขาจะแตกยอดขึ้นมาอย่างนี้แตกกิ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับ เนี่ยครับแตกขึ้นมาแต่แต่ละอันแต่ละอันแบบนี้ทีนี้เราก็ก็ปล่อยไว้เลยนะครับท่านผู้ชมปล่อยไว้ก็คือให้เขาแทงฉัดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมเอ่อแล้วก็เอาใช้ใช้ในการที่เราจะติดตาครั้งต่อไปแล้วระยะเวลาที่เราจะใช้ในการติดตาอ่าต่อไปนะครับเราต้องใช้เวลา ระยะเวลาเท่าไหร่ เนี่ยเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูครับ ก็คือนี่เห็นไหมครับ อันนี้อันนี้คือต้นนี้นะครับก็คือเมื่ออ่า ผมตัดไป ทำเป็นกิ่งพันธุ์ก็คือตัดไปแล้วสองกิ่งไอ้ตัวนี้มันเหลือ เหลือเพราะว่าอะไรฮะก็คือเอ่อเพื่อนพายุเข้าก็เลย ยังติดตามไม่เสร็จแต่ถ้าถ้าเรา จะติดตามรอบนึงแล้วก็มาตัดตรงนี้ครับท่านผู้ชมนี่ไหมครับตัดตรงนี้แบบนี้นะฮะสั้นแบบนี้ครับเนี่ยแล้วเขาก็จะแตกขึ้นมาแบบนี้ นะครับแตกกิ่งขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เลี้ยงต่อไป เลี้ยงต่อไปปุ๊บนะครับก็คือรอรอให้ยอดของเขาที่ว่าเขาแตกขึ้นมาใหม่นี่ครับแบบนี้ครับก็คือให้เขาขึ้นมาแบบนี้อันนี้ ให้ท่านผู้ชมดู เนี่ยครับ ให้ท่านท่านผู้ชมดูว่าเราจะใช้ประมาณกี่ฉัตรให้ท่านผู้ชมนับนะครับว่าที่ที่ที่เราจะใช้เป็นกิ่งพันธุ์ได้ก็คือประมาณสามฉัตรนี่ครับนับขึ้นมานี่ครับเห็นไหมครับรอยเขาแทงยอดขึ้นมาอันนี้คือหนึ่งฉัตร อันนี้แทงยอดขึ้นมาเป็นฉัตรที่สองแต่ตัวนี้ครับผมเพิ่งแทงยอดขึ้นมาเป็นฉัตรที่สามไอ้ตัวนี้ครับผมเรายังยังใช้ไม่ได้ครับผมเพราะว่าใบของเขายังอ่อนอยู่ให้ท่านผู้ชมใช้ให้ตัวนี้ครับผมจะเป็นฉัตรที่สามคือให้เขาแก่ก่อน นะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูแบบฉัตรที่เขาแก่นะครับ อ๋อโอเคครับท่านผู้ชมนี่ต้นนี้ก็ได้ครับนี่เห็นไหมครับอันนี้คือรอยรอยที่เราตัด ไปคราวก่อนนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับไอ้ตรงนี้กิ่งเขาเขาไม่จะไม่แตกนะครับท่านผู้ชม เขาจะมาแตกตรงตรงโคนตรงนี้นะครับแต่ตัวนี้ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าในในการที่เราจะใช้กิ่งพันธุ์ ในการติดตานะครับเราต้องดูประมาณสามฉัตรนะครับสามฉัตรแบบไหนครับเมื่อกี้บอกไปแล้วอ่ะนับขึ้นมานะครับจากจากยอดตรงนี้ครับไอ้ตัวนี้ครับผมที่เขาแทงยอดขึ้นมาเป็นฉัตรแรกฉัตรที่หนึ่ง นี่ครับเห็นไหมครับฉัตรที่สองอ่ะไอ้ตัวนี้ฉัตรที่สาม นะครับเห็นไหมครับพอฉัตรที่สี่ เขาจะจะเริ่มเริ่มแก่แล้วอ่าเริ่มเริ่มแทงยอดมาปุ๊บอันนี้กิ่งเนี้ยคือใช้ได้ครับ นี่ครับท่านผู้ชมก็มาตัดตรงนี้แบบนี้เหมือนเดิม เนี่ยครับตัดแค่นี้นะครับแล้วก็เอาไปติดตาได้เลยแต่ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวไหนที่มัน มีสองฉัตร นี่เห็นไหมครับนี่อ่ะสังเกตง่ายๆก็ได้ไอ้ตัวนี้ครับหนึ่งฉัตรสองฉัตร สามฉัตรฉัตรที่สาม อ่าฉัตรที่สี่กำลังจะโผล่ขึ้นมาแบบนี้ยอดกำลังแบบนี้อันนี้คือใช้ได้แล้วครับต้นนี้คือใช้ได้เกือบทั้งต้นละ เนี่ย แล้วก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยครับผมในการที่เราจะใช้อ่าต้นกิ่งพันธุ์มันก็จะเปลี่ยนหมุนเวียนไปแบบนี้ครับผมเพราะว่าถ้าเราดูแลรักษาดีๆครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมนะครับให้ดูเนี่ยครับหลังจากที่เราตัดอ่า ยอดของเขาไปใช้แล้วนะครับเราก็จะทำการใส่ปุ๋ยบำรุงนะครับรอบๆโคนต้นแบบนี้ครับมันก็จะแตกขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆอันนี้ก็คือระยะเวลาในการใช้ก็จะประมาณอยู่สักประมาณสามเดือน สามเดือนก็น่าจะได้นะครับก็จะได้ยอดแบบนี้ครับท่านผู้ชม นะครับแล้วก็ตัดไปไปไปติดตาอีกนะครับก็มีแค่นี้ครับผมแต่ถ้าผู้ชม จะใช้ในการที่เราจะติดตานะครับก็คือเราต้องมีต้นกิ่งพันธุ์ก่อนกิ่งพันธุ์เราต้องปลูกก่อนเพราะว่าตอนนี้ครับผมนะครับในการที่เราจะซื้อ กิ่งตาแบบนี้ครับผมนะครับเข่งหนึ่ง เข่งหนึ่งก็คือเข่งผลไม้นะครับอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยละตอนนี้อาจจะเริ่มแพงขึ้นมาเยอะๆแล้วครับผมท่านผู้ชมจะทำแบบจริงจังเลยก็ลองนะครับปลูกต้นกิ่งพันธุ์ก่อนนะครับก็คือหนึ่งปีนอกนั้นเราค่อยมาหว่านเม็ด นะครับหรือว่าช่วงแรกที่เรายังหาไม่ได้ก็คือไปที่ศูนย์การยางนะครับของแต่ละจังหวัดจะมีจะมีกิ่งพันธุ์ขายนะครับมีทุก ทุกสายพันธุ์เลยไม่ว่าจะเป็น อาร์ อาร์ เอ็ม หกร้อยนะครับผม อาร์ อาร์ เอ็ม สองห้าหนึ่งหรือว่าสามเก้าศูนย์สี่ไอ้ตัวนี้ครับผมนะหกร้อยยอดดำจะมีอยู่ที่ของ กรมการยางแต่ละจังหวัดนะครับ แต่ที่ที่ผมอยู่นะครับจะมีอยู่ที่ของ ที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับจะเป็นของอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนะครับ แต่คือที่บึงกาฬไม่มี จะมีอยู่ที่ของอำเภอรัตนะรัตนวาปีครับผมจังหวัดหนองคายท่านผู้ชมครับผมก็ถ้าสนใจหรือว่าอยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับก็ลองไปหาซื้อกันได้ไปติดต่อได้ครับผมแต่ต้องมาแต่เช้านะครับต้องคือแต่เช้าเลยเพราะว่าเราต้องไปจองคิว ในช่วงที่ว่ากิ่งพันธุ์ยอดกิ่งพันธุ์ออกเยอะๆนะครับผมนะครับ ลูกค้าจะเข้ามาเยอะที่กรมการยางจะเข้ามาเยอะมากอย่างเช่นนะครับผมนะครับทางของระยอง ที่ว่าปลูกยางเยอะนะครับผมเขาก็มาซื้อที่นี่เอารถสิบล้อขึ้นมาเลยเนี่ยคือซื้อเยอะแต่ถ้าท่านผู้ชมครับผมจะลองมาติดต่อก็ ลอง เข้ามาติดต่อนะครับมาแต่เช้าประมาณตีห้าเลยครับผมนะครับตีห้าคือมาจองคิวไว้ก่อนนะครับแล้วก็เราจะใช้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็ไปคุยกับทางของเจ้าหน้าที่ท่านนะครับก็จะแนะนำนะครับแล้วก็พาเราไปที่แปลงแล้วก็ไปตัดเอานะครับก็คือเข่งหนึ่งอ่าอยู่ที่ของกรมการยางของอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายจะอยู่ที่ เข่งละห้าร้อยนะครับท่านผู้ชมก็ ลองไปติดต่อดูนะครับเนาะนะครับอ่ะคลิปนี้นะครับผมก็มีแค่นี้ท่านผู้ชมก็ลองเอาเคล็ดลับดีๆแบบนี้ครับผมที่ผมแนะนำไปนะครับลองเอาไปใช้กันดูได้ผลตอบรับยังไงครับผมคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ